สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนพยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว ประกอบไปด้วย กอไก่ ขอไข่ คอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกะเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก นักเรียนรู้จักพยัญชนะครบทุกตัวแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้การออกเสียงพยัญชนะกันนะคะ กอไก่ อ่านออกเสียงว่า กอ งองู อ่านออกเสียงว่า งอ จอจาน อ่านออกเสียงว่า จอ ฉอฉิ่ง อ่านออกเสียงว่า ฉอ บอใบไม้ อ่านออกเสียงว่า บอ ปอปลา อ่านออกเสียงว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านออกเสียงว่า ผอ มอม้า อ่านออกเสียงว่า มอ ฮอนกฮูก อ่านออกเสียงว่า ฮอ เป็นไงคะ ยากไหมคะ ทีนี้เรามาอ่านพร้อมๆ กันนะคะ ตัวแรก กอไก่ กอ ขอไข่ ขอ ฆอระฆัง คอ งองู งอ ชอช้าง ชอ ซอโซ่ ซอ ทอมณโฑ ทอ ณอเณร นอ ดอเด็ก ดอ ตอเต่า ตอ ถอถุง ถอ ปอปลา ปอ ผอผึ้ง ผอ มอม้า มอ วอแหวน วอ หอหีบ หอ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนลองฝึกอ่าน ทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนจะอ่านคล่องเองค่ะ วันนี้แค่นี้ สวัสดีค่ะ